สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ มีของราคาปกติ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ที่เหลือจะเป็นของราคา หนึ่ง บาทค่ะ มาเริ่มจากของราคาปกติชิ้นนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเคส AirPods นะคะ เป็นเคส AirPods ลาย Apeach ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ชิ้นนี้ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาทค่ะ ลองเปิดดูที่ด้านในกันนะคะ อันนี้จะเป็นเคสซิลิโคนนะคะ สำหรับ AirPods หนึ่ง แล้วก็ AirPods สอง ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับ AirPods ของ Poyja ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ AirPods ที่ Poyja ใช้จะเป็น AirPods สอง นะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้พอดีน่ารักเลยนะคะ ที่ด้านหน้าจะเป็นรูป Apeach ติดโบค่ะ ด้านหลังมีที่สำหรับกดปุ่มได้นะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างมีที่สำหรับปิดช่องชาร์จด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ดูน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ราคาก็ถือว่าไม่แพงจนเกินไปด้วยค่ะ คุ้มค่ากับราคานะคะ ที่เหลืออีกสามชิ้นจะเป็นของราคาหนึ่งบาททั้งหมดเลยนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นที่ตั้งมือถือค่ะ เป็นที่ตั้งมือถือรูปเก้าอี้นะคะ นี่ค่ะ ดูน่ารักดีนะคะ ปอยมีสั่งมาสองสีค่ะ สีชมพูอมส้ม แล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะคะ นี่ค่ะ พอกางเก้าอี้ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวปอยจะลองตั้งมือถือให้ดูค่ะ นี่ค่ะ วางตั้งมือถือแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ดูน่ารักดีค่ะ อันนี้คุ้มกับราคาหนึ่งบาทนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าผ้าค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีขาวนะคะ ที่ด้านในมีช่องซิปเล็กๆด้วยค่ะ ก็อันนี้เป็นหูหิ้วนะคะ หูหิ้วจะเป็นสายเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็ดูน่ารักดีนะคะ ดูมินิมอลดีค่ะ อันนี้ก็คุ้มกับราคา หนึ่ง บาทมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ค่ะ ชิ้นนี้แพ็กเกจดูสวยมากเลยนะคะ ด้านในจะเป็นเข็มขัดค่ะ มีการ์ดใบรับประกันมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเข็มขัดผ้าแบบนี้นะคะ จะเป็นยืดๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ปอยเลือกมาเป็นสีกรมนะคะ สีสวยเลยค่ะ ตัวหัวเข็มขัดจะเป็นห่วงเหล็กแบบนี้นะคะ สองอันค่ะ อันนี้ก็ดูดีน่าใช้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มกับราคามากๆเลยค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ